โดยพบว่าในช่วง ยี่สิบห้า วันแรก หนึ่งถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าภูเก็ตแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า คนมีอัตราการจองโรงแรมที่พัก เอส เอช เอ บวกช่วงกรกฎาคมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม คืน room night และมีอัตราการจองห้องพักล่วงหน้าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม ห้าพันหกสิบสี่ คืนจากนั้นในช่วง เจ็ด วันหลังให้สามารถเชื่อมต่อเส้นทางท่องเที่ยวไปเกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่า สุราษฎร์ธานี เกาะพีพี เกาะไหงอ่าวไร่เล กระบี่ และเกาะยาวน้อย เกาะยาวใหญ่เขาหลัก พังงา ในรูปแบบ sea route ที่เรียกว่า Island Hopping ได้ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ หมายความว่าตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถบินตรงเข้ามาเที่ยวประเทศไทยที่ภูเก็ตและสมุย จากนั้นจะสามารถเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวได้ถึง สี่ จังหวัดคือภูเก็ต สุราษฎร์ธานี สมุย เกาะพะงัน เกาะเต่า กระบี่ เกาะพีพี เกาะไหงอ่าวไร่เล และพังงา เกาะยาวน้อย เกาะยาวใหญ่เขาหลัก ทั้งนี้มั่นใจว่าการอยู่ในภูเก็ตเหลือ เจ็ด วันและเพิ่มพื้นที่เชื่อมโยงดังกล่าวนี้จะทำให้ผู้ประกอบการนำเที่ยวสามารถเพิ่มโปรแกรมการท่องเที่ยวได้หลากหลายขึ้นและกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจเข้ามาเที่ยวภูเก็ตและพื้นที่เชื่อมโยงใน สี่ จังหวัดทะเลใต้ของประเทศไทยได้ดีขึ้นด้วยขณะที่กัลฟ์แอร์ให้บริการเส้นทางบาเรนภูเก็ตจำนวนหนึ่งเที่ยวบินต่อสัปดาห์ไทยเวียตเจ็ตให้บริการเส้นทางบินสิงคโปร์ภูเก็ตจำนวนสองเที่ยวบินต่อสัปดาห์คาเธ่ย์แปซิฟิกให้บริการเส้นทางฮ่องกงภูเก็ตและโอมานแอร์ให้บริการเส้นทางมัสกัตภูเก็ตจำนวนสามเที่ยวบินต่อสัปดาห์จากปัจจุบันที่มีสายการบินให้บริการเส้นทางบินตรงเข้าภูเก็ตแล้วจำนวนหนึ่งได้แก่การบินไทย กาตาร์แอร์เวย์ เอมิเรต เอทิฮัด เอลอัลอิสราเอล และสิงคโปร์แอร์ไลน์ สิงคโปร์แอร์ไลน์จะให้บริการสองเที่ยวบินต่อวันช่วงระหว่าง สิบเก้า กรกฎาคม ลบสามสิบ ตุลาคมนี้ และเชื่อว่าการเพิ่มขึ้นของสายการบินดังกล่าวนี้ จะทำให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าภูเก็ตได้ในจำนวนที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนที่นั่งของสายการบิน และเป็นไปตามเป้าที่ททท.วางไว้คือประมาณ หนึ่งแสน คนในช่วง สาม เดือนแรกนี้ กรกฎาคมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านฉะนั้นประเด็นที่ทางททท.ต้องดำเนินการต่อจากนี้คือเร่งสื่อสารว่าภูเก็ตเป็นพื้นที่เปิดรับเฉพาะการท่องเที่ยว และเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัย ไม่ได้รับผลกระทบจากภาพใหญ่ของประเทศที่ยังคงมีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้พร้อมย้ำว่านอกจากนี้ยังควรใช้นักท่องเที่ยวที่อยู่ภูเก็ตครบ สิบสี่ วันแล้วและยังอยู่ต่อและบางส่วนไปต่อในจังหวัดท่องเที่ยวอื่นเป็นจำนวนมากนั้นให้ช่วยขยายผลต่อเนื่องจากเป็นกลุ่มที่ยังเชื่อมั่นว่าเมืองไทยมีความปลอดภัยและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจ ดร.อดิตบอกอีกว่าประเด็นสำคัญที่สุดเวลานี้คือภูเก็ตต้องรักษาป้อมปราการเมืองให้ดี ต้องรักษาพื้นที่ให้ภูเก็ตมีอัตราการแพร่ระบาดให้ต่ำที่สุดเพื่อให้ทุกอย่างสามารถเดินหน้าต่อไป และเป็นเครื่องจักรสำคัญในการเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เจอวิกฤตมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีและไม่เพียงแต่ภูเก็ตเท่านั้น พื้นที่เชื่อมโยงในอีก สาม จังหวัดก็ต้องยกมาตรการการควบคุมโรคระบาดให้เข้มข้นขึ้นด้วย เพื่อให้ภาคการท่องเที่ยวได้ warm up และเตรียมพร้อมสำหรับการทำตลาดในช่วง high season หรือช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนนี้ต่อไปได้สำหรับการคาดการณ์จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในฐานะสมาคมที่ดูแลตลาด inbound นั้น ดอกเตอร์อดิตประเมินว่าตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวสำหรับปีนี้ส่วนใหญ่จะมาจากโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นหลักส่วนพื้นที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครพัทยาหัวหินหรือเชียงใหม่นั้นในระยะเวลาอันสั้นนี้คงยังไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติแน่นอน